ตัวไหน
ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยนะไอเนี้ยนะ
มันหลับอยู่มันมัน
ไอตัวหลับเนี้ยนะ
ลองแย่ดิลองแย่ดิตื่นมา
ปลาปลาสีดำไหม
สีดำ
ปลาน้องสีดำเหรออ่ะแล้วปลาสีอะไร ตัวไหนตัวไหน
ว้าวป่ะ
กัดเลย
<laughs>
ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะ
พ่อพาเล่น
เอาคลิปมาให้แม่จ๋า
ไปแล้วนะ
เปียกหมดแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ เปียกหมดแล้ว ฟังไว้ก่อน กินนมไหมกินนมป่ะ
เคยกิน
อะไรนะ
กินนม
กินนมป่ะ นอนกินให้ดี นมให้ดีเลย หมด ออกรถยัง
กินมัน
หืม
กินมัน
ฮะ
กินมัน
ฮะ
กินมัน
ฮะ เก่งมากอ๋อพ่อขี่รถออกมาเก่งมากเหรอ
กินมาก
อืม
น้ำเปรี้ยว
บิวบิวบิว
Oh
กินมัน
พ่อมันก็โชว์จังเลยน้ำเนี่ยคนก็ไม่คนก็กินไม่ได้เออวาวุ่นเลยคันนี้
ที่
นับเลขนับเลขหนึ่ง สอง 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 สาม
น้ำเปรี้ยว
สาม
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวครับทองหนึ่งหนึ่งสอง สองสองสี่ หนึ่งสอง
ตอนมานั่งให้ดีอะลูกนั่งดี
เฮ้ยกินมา
ขันนวลเก่งมาก
ทำไมเก่งอ่ะ
เร็วไหมเร็วกว่าเขาเป็ดไง
เต็มมันหนูเต็มมัน
เติมมันเติมมัน
ดูเรื่องเติมน้ำมัน
เต็มมัน เต็มมันเต็มมัน
เติมมันเติมมัน เติมน้ำมัน
เย้
ทำอะไรด้วยดีกันยี่
เอ เอา โนน ต้น
อืม
ต้นโอ มา
ฟังล้วงอะไรอะ ล้วงอะไรไม่ให้ล้วง ล้วงทำไมล้วงทำไม เอ๊ะล้วงทำไม ล้วงเข้ามาใหม่
Oh no!
ฮะ
โยโย
โอ้กังหันล้มกังหันล้ม
กังหันอ๋อกังหันลม
โย โยโย โกไป
กอไก่ มีตัวกอไก่ด้วย
กอไก่ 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 ทาง ทางทาง ทาง
ถึงยังยังไม่ถึงช้างเลย
ป้า ป้า
อืม
ป้า
พระพระ
ป้า
เอาทำไง
ปูตา
นี่บายบายดิบายบาย ส่งจูบด้วย จะไปไหนหนูบังจะไปไหน
ป้าไป
ไปไหนนะ
ไป
ไปดูปลา ไปเอาปลาเหรอ
ป้าป้า
อ๋อเอาปลาอย่างเดียวเหรอ
ป้าป้า
ปังไปไหน ไปไหน
ป้า
เออ
ปัน โอ้ยข้างหลัง ไปไหนปันไปไหนวันเนี้ย ไปจตุจักร
ไม่รู้
ก็ยังไม่ตรวจ
ฮะ ยังเราต้องนั่งขึ้นรถไฟฟ้าไปอีก
ไม่อะไรเลย น่าต้องไปตรงเนี้ย
ไปลงเตา อืม ลงเตาปูนแล้วก็ไปต่อ
เราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้อันนี้
เราอยู่ตรงนี้
ตรงไปอันนี้
เราจะไปเตาปูน
อืม พร้อมกัน
อ๋อไป
ได้เลย เออ สวย
อ๋อออกเลยใช่ไหม
เออ เดี๋ยวมันแตกนะ มันแตก เพื่ออ่าอ่าแตะแตะวิ่งมาเลยแตะเลยเออ อ่าวิ่งไป อ่าโอเคเก็บเหรียญให้ดีนะ เดี๋ยวเดินตามไป
ล้างใจ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ บางรักน้อยท่าอิฐ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
เครื่องบินเครื่องบินเออเครื่องบินเครื่องบิน อืม เครื่องบิน เรือ
ว้า
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.
ใต้ดิน
สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ
พูด
อืมลงใต้ดินละ
ใต้ดินเหรอจับ จับนี่ได้
อืมตอนนี้ต่อไปละ
คิดถึงแหละ
ไป
สถานีสวนจตุจักร
ที่หน้า
ไม่อยากหยอดแต่ก็ไปไม่ได้
ปาง ปาง ปางคะ ปางมองค่ะค่ะไข่แม่อยู่ข้างหน้าค่ะ นี่แม่อยู่นี่ค่ะเอ้ยแม่อยู่นี่ค่ะ นี่แม่อยู่นี่ค่ะ
เป็ดสี่ร้อย
ฮะนี่เจ้าหนู
อ๋อเจ้าหนู
อืม
อันนี้เอาตัวนี้เลย
ชอบเลยลูก
ปังเอาตัวไหน
หนูตัวอะไร
หนูตัวอะไรครับพี่
ไหนนะแฮมสเตอร์ตัวละแปดสิบบาทตัวร้อย
ตัวแปดสิบ แปดสิบนี้ตัวร้อย
หางขาวสี่ร้อยดำทั้งตัวสามร้อย
เดี๋ยวนี้ไปจิ้มนะ
อ๋อเอาเอาตัวไหนเอาตัวไหน
เอาตัว นี่
ตัวไหน
ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยนะไอเนี้ยนะ ไอตัวหลับเนี้ยนะ
ลองแย่ดิลองแย่ดิตื่นมา
ตกใจ
เอาป่ะ
เอาไหม
เอาตัวไหนตัวไหนเอาให้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ได้ยัง
เออน้องปังเอาตัวไหน
ปลาตัวไหน
อ่าเดี๋ยว
เอาทุกตัว
ตัวนี้
อ่าปังเอาตัวไหน
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เอาตัวนี้
ปลาปลาสีดำไหม
เอาสีดำ
ปลาน้องสีดำเหรออ่าน้องปังสีอะไร
เนี่ยอย่างเนี้ยตัวเล็กมาดู
เอาตัวไหนตัวไหน
เนี่ยเขาจะเลี้ยงกันอย่างนี้อ่าถ้าเป็นแฮมสเตอร์จะต้องเลี้ยงแบบ
เดี๋ยวเราต้องเอากรงไปด้วยนะ
ชี้ดิชี้ดิ
เอาเนี้ย
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เอา
เอาเอาอย่างเดียวเลยไม่รู้ตัวไหนไม่รู้
ตัวเนี้ย
เอาเอาเอาไปดูกรงกันก่อนดีกว่า
ไปดูกรงไปไปดูกรง
ดูกรงก่อนดีกว่า
ไป ไปดูกรงไป
กรงก่อนดีกว่า
ไปตามพี่ไปตามพี่จับไป
จะได้ใส่กรงไปเลย
ลูกสาวต้องคนแบบนี้ละมั้งอย่างนี้ไหมหนูเนี่ยน่ารักไหมเนี่ย
เอาป่ะ เอากรงป่ะเอากรงป่ะ
เป็นภาษาราชวังเลย
อันนี้เท่าไหร่
สามร้อยถ้าเป็นรุ่นนี้สองร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นรุ่นนี้
นี่ไง
ใหญ่ใหญ่
ปั่นเลือกสีม่วง
อันอันที่เขาเลือกก็ใหญ่ไม่เล็กหรอก
นี่เลี้ยงกรงเดียวกันหรือคนละกรง
คนละกรง
ให้น้องปัง
แล้วคนละกรงเดี๋ยวน้องน้องปังเอาเอาแบบนี้
จริงๆเลี้ยงกรงเดียวกัน
ให้น้องปังไปเลือกเอาเนี่ย
น้องปังเลือกเลือกไม่ได้หรอก
ของเขาที่เขาเลือกไว้
เนี่ยเดี๋ยวก็ดีนะประสาท
เออเอาประสาทก็ได้
เดี๋ยว
อันนี้ราคาเดียวกัน
อืม
ราคาเดียวกันทั้งคู่
ก็เอาเอาอันนี้กับอันบน
อันนี้ของน้องผู้หญิง เหรอ ถ้าเป็นอย่างไอตัวเล็กน้องผู้หญิงเนี่ยควรจะเลี้ยงอันกระบะกลาง Winter White เพราะจับเล่นง่ายสุด แต่ถ้าเป็นน้องผู้ชายจะเลี้ยงอันสุดท้ายหรือว่าอันกลางก็ได้นะอันสุดท้ายคือใจแอน
อืม
ใจแอนมันจะตัวใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่ง
เอาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ปลา
ต้องปั่นนะตัวตัวนี้ตัวโตโตเยอะ
มาเดี๋ยวป้าป้าเลือกใส่กระบะให้แล้วหนูไปเลือกเอาอีกทีหนึ่ง
อืมเอาตัวนี้ล่ะ
อ๋อ ชอบสีขาวเหรอ ตัวนี้ตัวเมีย แป๊บ เอาเมียกับผู้ใช่ไหมลูก
ใช่
เมียกับผู้ไหมเวลาได้ลูกเอามาขายคืนป้า อ่ะมาดูซิเอาลองจับดู สีธรรมดา
ปั่นมาสองตัวแล้ว
กัดไหม
ไม่กัดหรอจับได้ลองจับดิ
จับได้แต่เบา
คนเลี้ยงอายุเท่าไหร่
ขอเราสองตัวแล้ว
ฮะ
ขอสองตัวแล้ว
ก็คนละไม่เขาให้เลือก
จะได้เลือกด้วยบ้าง
อืม
เอาตัวละ
ตังเอาตัวไหน เอาตัวไหนเอาตัวไหนชี้เลยตัวไหน
แพนด้าก็สวยนะลูกตัวลายๆก็สวยเอา
อ่าตัวไหนน้องปังเอาตัวไหนหยิบเลย
เป็นตัวดีกว่า
ชี้ชี้เดียวตัวไหนชี้เอาตัวไหน
ยังตามอยู่เฮ้ยตัวนั้นหน้าไปเลย อันนี้หน้าไปเลยดูสิ
ไม่รู้
ตัวนี้ตัวนี้เหมือนกันเนี่ย
มะม่วงมะละกอ
เออนะนะ
ตัวนี้เอาป่ะ โอ้โดดแล้วโดดแท้แล้ว
นั่นน่ะตัวนั้นนะ
เอาสีเหลืองอ่ะ
มาเอาอ๋อปั่นชอบสีเหลืองเหรอ
ใช่
ตัวไหนตัวตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวตัวแรกปั่นซื้อตัวนี้ไหมใช่
ใช่
ใช่ป่ะตัวแรกเลยอ่ะ
ตัวนี้แหละ ปันเอาตัวนี้น้ำ
ไม่กัด
ไม่กัด
ปังอ่ะน้ำปังเอาตัวไหนชี้ เอาตัวไหน ปัน
เขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเลี้ยงไปน่ะตัวจะใหญ่กว่าตัวนี้ ใช่ป่ะตอนโตแล้วอ่ะ
เอาแย่งแล้วแย่งกันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวรุดนะจะรุดนะ
จับดูก่อนได้นะ
แล้วตัวนี้
ไหนปั่นชี้ชี้เข้าดิ ตัวนี้ไหมอ่ะตัวนี้
ไหน
ตัวนี้ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เอาสีขาวนี่
นี่ของเขาตัวขาวตัวนี้ก่อนตัวหนึ่งนี่ที่เลือกไว้ของเขาคือผู้กับเมียเนี่ยชุดนี้
อ๋อนี่ตัวผู้กับเมีย
หนูอยากจะเปลี่ยนตัวไหนไหม อ่าอ่าแล้วของน้องของน้องเอาสีอะไรลูก
ปังเอาสีอะไรคะลูก
ฟังตัวนี้ไหม เอาป่ะ
อ้วนดี
ตัวนี้
ตัวนั้นก็อ้วนดีไหนดูตัวนี้สิ ตัวนี้ตัวเมีย
อ้าวให้ปันมา
อืมตัวเมีย
เออ
เออคู่กันพอดี
เออก็เอาคู่นี้ก็ได้
เออคู่นี้สวย
ได้แล้วนี่ของพี่ปันกับของน้องปังคนละกรงแต่ว่าหนูพี่ปันถือไปแล้วไม่ให้ใครเลยถือเอง
ไก่กุ๊กกุ๊ก นี่ต้องเลี้ยงป่า
อืมมึงจะเลี้ยงไม้น้ำหรือจะเลี้ยงปลา
ตัวใหญ่ว่าจะเลี้ยงมานาน
อ๋อ
จะเวี่ยงเยอะ เดี๋ยวงง อ๋อนี่ไง
นะ
เนี่ย เห็นป่ะเนี่ยข้างหน้านี่มีนี่เห็นป่ะ เนี่ยเอาตัวไหน
ตัวสิบบาทซื้อไปเลยลูก นี่ไงข้างในสวยๆนะตัวสิบสี่สิบ
ไปดูข้างในป่ะ ดูข้างในป่ะดูข้างในก็มี เออเนี่ย
เอาไปดูเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ย สีแดงด้วย ดูก่อน
ยังเบาปะ เอาปะ
นู่นน่ะปลาน่ะ
เอาปลาปะ ไม่เอา
ตัวไหน
ตัวไหน
มันดู
เดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะครับใจเย็นนะ เป็น Nemo multicolor นะเขาอยากไปอยู่กับหนูนะ เคยเลี้ยงอาหารไหมใครเคยเลี้ยงปลากัดไหมครับ
ไม่เคยเลี้ยงอะไรเลย
อาหารอย่าเยอะนะครับ
เลี้ยงเลี้ยงหมา
อาหารอย่าเยอะวันหนึ่งอย่าเกินสามเม็ดนะ ถ้าไม่กินก็อดมันก่อนเม็ดอดมันก่อนสองสามวันนะแล้วโยนให้ทีละเม็ดพอกินเป็นอย่าให้เกินสามเม็ดนะ กินมากเดี๋ยวท้องอืดท้องอืดรักษายากนะครับโอเคไหมเข้าใจรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะ
ได้ปลาเลยอ่ะ ตัวนึง
นี่เป็ด
เออนี่แหละเอาอย่างนี้เลย
เฮียอันนี้เท่าไหร่ สองพันห้า โคอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ยกเว้นขายเดียวอ๋อ
ตอนแรกดูตรงนี้มาแต่มาไม่ถึง
โวยวายทำไมอ่ะ
ทำอะไรทำอะไรเราวะ
จะกินไอติม
จะกินไอติม
โอ้มาแล้วไอติมมาแล้ว
นี่พี่ได้มาแล้วนี่
นี่
ไม่ใช่ไอติมเลย
ข้างล่างเป็นน้ำมะพร้าวข้างบนเป็น
กินให้น้อง
วิปครีม
กินให้น้อง
ไอติม
ติมป่ะ
ไอติม
อ๋อ
ช้อนนี่ นี่
นี่นี่นี่
นี่นี่ที่ลุงอ่ะ
ว้าว
ว้าว
กัดเลย
อร่อยไหม
กิน
อร่อยไหม
กิน
อร่อยนะ
กินกินอ่ะกินนะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
นั่งพักก่อนแล้วค่อยไป
อร่อยเปล่า
อร่อยไหม
จริงเปล่า
อร่อย
กลับไปใครแดก
เออ
โดนได้
โดนแน่นอน
มาขายให้กิน
โดนย่างแน่นอน
ลิ้นแป้มลิ้นแป้ม
ไอ้ว่าว ไอ้เปล่าเร็ว ไอ้เปล่า
โดนปะล่ะ เดี๋ยวโดนละให้โดน โอ้ลิ้น
คือยังไง
อร่อยไหม
ไอ้ว่าวเร็วเร็ว
พี่ป้ากินตีป่ะ
งำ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 
ในกระเป๋ามันมีอะไรวะ
ไม่มี
ต้องเล่น
ใส่ได้
ง่วงเหรอเนี่ยลูก ปังง่วงแล้วปะกินนมปะ นอนกินนมมาไหมนอนกินนมปะอ่ะเดี๋ยวแม่เอานมให้ นี่แมสนี่นะใส่กระเป๋าเห็นไหมเห็นกระเป๋าไหมใส่กระเป๋า มามานอน นอนกินนม